สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะพี่อู้มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ มีชื่อว่า SUStee นะคะ SUStee เนี่ยนะคะเป็น แท่งที่เอาไว้วัดปริมาณน้ำในดินนะคะ สำหรับมือใหม่ที่กะไม่ถูกว่าเมื่อไหร่จะรดน้ำได้ เมื่อไหร่ยังไม่ต้องรดน้ำนะคะ อันนี้มันเป็นตัวช่วยนะคะ มันเป็น สินค้าที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ มันชื่อว่า SUStee นะคะ มันจะมีหลายขนาด แต่วันนี้พี่อูเอาไซส์เบอร์ L นะคะ เบอร์ L คือเบอร์ใหญ่สุดมาให้ดูนะคะว่ามันทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวเราแกะดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ มันก็จะประกอบไปด้วยมันมีแท่งมันมีไส้ใน ซึ่งเขาบอกว่าไส้ในเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ทุก หกถึงเก้า เดือน มันมี refill ขายด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าใช้แล้วทิ้งนะคะ คือสามารถที่จะเปลี่ยน refill ได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีวิธีการใช้อยู่ที่ถุงของมันนะคะ ว่าควรจะปักไปลึกเท่าไหร่ตรงไหนยังไงนะคะ เขาอธิบายไว้เสร็จสรรพเลย แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่เราจะดูว่า สมควรจะรดน้ำได้หรือยังนะคะ เป็นเป็นแถบสีเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเวลารดน้ำมันจะเปลี่ยนเขาบอกว่าเวลาถ้าเกิดว่าดินยังชื้นอยู่ตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ถ้าดินแห้งแล้วตรงนี้จะสีจางลงเป็นสีขาวอย่างเงี้ยก็คือรดน้ำได้แล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีบอกว่าควรปักลงไปเท่าไหร่เขาจะมีเครื่องหมายให้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องหมายสามเหลี่ยม ว่าให้ปักลงไปอยู่ในช่วงนี้ ให้อยู่ในช่วงกลางๆนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาลองใช้กับต้นนี้กันเลยนะคะ นี่นะคะ ปกติแล้วเวลาเราจะรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอานิ้วไปอย่างเงี้ย พี่อุ้ยจะชอบเอานิ้วไปอย่างเงี้ยอ่าถ้าเกิดว่านิ้วเอาขึ้นมาแล้วมันยังชื้นๆอยู่ พี่อูก็ยังไม่รด แต่ถ้าเกิดว่าลาดูมันแห้งแล้วหน้าดินมันแห้ง แล้วก็เอาจุ่มๆไปแล้วรู้สึกว่าเออ น่าจะรดได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย ก็นะคะรด อันนี้คือวิธีที่แบบว่า แบบแมนนวลมากๆเลย อันนี้เรามีตัวช่วยคือ SUStee นะคะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูเลยนะคะ เขาบอกว่าให้ปักลงไปอยู่ในระหว่างช่วงสามเหลี่ยมนี้ มันจะมีบอกในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะ ปักลงไป ปักลงไปตรงนี้แล้วกัน พี่อูจะให้ได้กล้องเห็นนะคะ อ่า ปักลงไป โอเค ปักอยู่ประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นสีขาวอยู่นะคะ คือก่อนใช้เนี่ยนะคะ ก็คือยังไม่ต้องรดน้ำนะคะ ปักลงไปในกระถางปกติก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ รดน้ำลงไป แล้วเดี๋ยว ดูว่าสีมันจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอดูพร้อมกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรารดน้ำลงไปตามปกตินะคะ อืม แล้วเวลามันชื้นนะคะ ไอ้แท่งข้างในมันชื้น มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า นะคะ แล้วเราจะรดน้ำได้อีกทีนึง ก็เวลาที่แท่งนี้ที่สีตรงนี้มันเป็นสีขาวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือความชื้นที่แบบว่าหายไปแล้ว เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะจุ่มไปลึกๆเนี่ยมันก็จุ่มไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้แท่งอันนี้ก็เป็นตัวบอกเราค่ะว่า ได้เวลารดน้ำแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าอยู่ก็ยังไม่ต้องรด เห็นไหมคะ มันเป็นสีฟ้า เมื่อกี้มันเป็นสีขาวก่อนรดน้ำค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะเข้าประเทศไทยเมื่อไหร่ พี่อูจะเอามาวางจำหน่ายไว้ที่ Thaigardenstore นะคะ แล้วก็ติดตามกันนะคะ มันจะมีไซส์ S M แล้วก็ L ค่ะ สาม ไซส์สำหรับขนาดกระถางที่แตกต่างกัน แล้วก็มี refill ที่เปลี่ยนได้ทุก หกถึงเก้า เดือนนะคะ เชื่อว่าคนที่เลี้ยงไม้ไว้ในบ้าน แล้วก็เป็นมือใหม่นิดนึงเนี่ย ที่แบบว่า เช็คว่าควร รดน้ำหรือยังอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่พี่อูใช้เอาไว้นะคะ กับ Milk Confetti นะคะ อันนี้เป็นไซส์ S นะคะ เนี่ยค่ะ อย่างถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ก็คือยังไม่ต้องรดน้ำนั่นเองค่ะ